หลังจากที่มิไคโลมูดิกปีกของเชลซีเพิ่งถูกสั่งแบนชั่วคราวเมื่อไม่กี่วันก่อน หลังได้รับแจ้งจาก เอฟ เอ ว่าตรวจพบสารกระตุ้นในร่างกาย และอาจโดนแบนยาวถึง สี่ ปี วันนี้ผมจะพาไปดู ห้า นักเตะชื่อดัง ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยถูกโดนแบนยาวเนื่องจากไม่ผ่านการตรวจโดป จะมีใครบ้าง ไปชมกันครับ คนแรก ปอป็อกบา กองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศส คือแข้งคนล่าสุดก่อนหน้ามูดิกที่ถูกโดนแบนยาวเนื่องจากใช้สารกระตุ้น ต่อมาป็อกบาก็ได้ยื่นอุทธรณ์โทษแบนจาก สี่ ปีเหลือ สิบแปด เดือนได้สำเร็จ แต่ก็จำเป็นต้องแยกทางกับยูเวนตุสด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่าย และป็อกบาจะต้องรอถึงเดือนมีนาคมปีหน้ากว่าจะพ้นโทษแบนจากความผิดในครั้งนี้ คนที่สอง อาเรียนมูตู อดีตดาวยิงชาวโรมาเนีย ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าฝีเท้าดี แต่ด้วยนิสัยส่วนตัวที่มักมีข่าวฉาวนอกสนามอยู่เป็นประจำ ทำให้อนาคตของเขาไปได้ไม่ไกลมากนัก มูตูเคยถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับฟิออเรนติน่าในปี สองพันสิบ โดยเขาถูกตัดสินโดนโทษแบนเป็นเวลา เก้า เดือน ก่อนที่จะถูกลดโทษแบนเหลือเพียง หก เดือน คนที่สาม องเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเคยถูกโดนแบนเนื่องจากใช้สารกระตุ้นมาแล้วสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอนาน่าถูกตรวจพบว่ามีสารต้องห้ามอยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นยาที่ช่วยขับของเหลวส่วนเกินในร่างกายออกมาทางปัสสาวะ และช่วยป้องกันร่างกายไม่ให้ดูดซึมเกลือมากเกินไปต่อมายูฟ่าได้สั่งแบนโอนาน่าทันทีเป็นเวลา สิบสอง เดือน ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงว่ามันเกิดจากความผิดพลาด เพราะเขาเผลอกินยาของภรรยาเข้าไป ซึ่งถึงแม้จะไม่มีการยกเลิกโทษแบน แต่โอนาน่าก็ถูกลดโทษเหลือ เก้า เดือน คนที่สี่ อาเบลซาเวีย อดีตแบ็คขวาทั้งของเอเวอร์ตันและลิเวอร์พูล เขาคือนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นร่างกายเพื่อช่วยเสริมการเล่นของตัวเอง ซาเวียถูกตรวจพบว่าใช้สารต้องห้ามเมื่อปี สองพันห้า สมัยที่ค้าแข้งอยู่กับมิดเดิลสโบรและถูกสั่งแบนเป็นเวลา สิบแปด เดือน ก่อนที่จะถูกลดโทษลงมาเหลือ สิบสอง เดือน และคนที่ห้า เอ็ดการ์ ดาวิด ตำนานกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันหนึ่ง สมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุส เคยถูกตรวจพบว่ามีสารต้องห้ามอยู่ในร่างกาย ทำให้เอ็ดการ์ ดาวิด กลายเป็นนักเตะคนที่เจ็ดในลีกเซเรียอาที่ถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้น หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือน เขาก็ถูกตรวจพบสารดังกล่าวเป็นบวกอีกครั้ง และมีโอกาสสูงที่จะโดนแบนยาวถึง สิบหก เดือน แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้รับการลดโทษแบนเหลือเพียง สี่ เดือนเท่านั้น และนี่ก็คือ ห้า นักเตะชื่อดัง ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยถูกโดนแบนเนื่องจากไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นในร่างกาย ส่วนในกรณีของมูดิก ตอนนี้เขาถูกโดนแบนเป็นการชั่วคราวแบบไม่มีกำหนด โดยเชลซีจะประสานงานกับ เอ เอฟ เอ อย่างใกล้ชิด เพื่อหาสาเหตุที่ไม่ผ่านการตรวจในครั้งนี้ และถ้าหากพบว่ามูดิกตั้งใจที่จะใช้สารต้องห้ามจริง เขาก็อาจโดนแบนยาวถึง สี่ ปีเลยทีเดียว